สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมนกซังคนหล่อขอเล่าอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ การฉีดงาน die casting เนี่ย เราควรที่จะเผื่อการสูญเสียของน้ำอลูมิเนียม จากการหลอมเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ดี ทำไมเราถึงต้องมาสนใจตัวนี้ ที่เราต้องสนใจเนื่องจากว่าการสูญเสียเนื้ออลูมิเนียมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของต้นทุนการผลิตนะครับ เราอาจจะนึกว่าเวลาหลอมอลูมิเนียมแท่งเนี่ยเวลาเราใส่ลงไปในเตาหลอมเนี่ย รวมเศษเศษต่างๆเนี่ยเราอาจจะนึกว่าเราใส่ลงไป100กิโลก็น่าจะหลอมออกมาได้เป็นน้ำอลูมิเนียม100กิโลหรือได้น้ำ 100% มันเป็นเช่นนั้นไหม ตอบเลยว่าไม่ใช่นะครับ ทำไมเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าการหลอมแต่ละครั้งเนี่ยจะเกิดการสูญเสีย เนื้อเนี่ยอาจจะกลายเป็น dross เนื้ออาจจะไหม้ กลายเป็นเขาเรียกว่าสูญเพลิงนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ 100% แล้วควรจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ดีนะครับ เปอร์เซ็นต์ในการหลอมเนี่ยเราจะเรียกกันนะครับว่าค่า recovery หรือว่าค่า yield อันนี้แล้วแต่ว่าแล้วแต่ถนัดแล้วแต่โรงงานนะครับ โดยส่วนตัวผมขออนุญาตเรียกว่าค่า recovery นะครับ เพราะฉะนั้นการฉีดงาน die casting เนี่ย เราเผื่อสูญเสียกี่เปอร์เซ็นต์ หรือได้ค่า recovery กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ และนี้จะบอกว่าได้เท่าไหร่เนี่ยสิ่งที่เราต้องพิจารณาหลักๆในการมี 3 ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกเนี่ยที่เราต้องพิจารณาก็คือเรื่องของสัดส่วนของการใช้วัตถุดิบที่เติมลงไปในเตา วัตถุดิบที่เติมลงไปในเตานั้นคืออะไร หลักๆก็คือ ingot ใหม่กับเศษ ที่เติมลงไปนะครับ โอเค ถ้าเราใช้ ingot pure ๆ 100% เลยเนี่ย เขาเรียกว่าตัวสูญเสียเนี่ยก็อาจจะแค่ประมาณ 2-3% Recovery เนี่ยก็ตีสักว่า 97-98% แต่ถ้าเรามีการนำเศษงาน NG เศษหัวน้ำเศษบิสกิตต่างๆ เข้ามาเติมมากขึ้นเนี่ยยิ่งเติมมากขึ้น ค่า Recovery ก็ตก ค่าสูญเสียก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น เอาง่ายๆ เช่นเราใช้ ingot pure ใช้ ingot เนี่ย 80% ใช้ return 20% เปรียบเทียบกับเราใช้ ingot 20 ใช้ return 80 ไอ้แบบหลังเนี่ยเราใช้ return เยอะกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยความบริสุทธิ์ต่างๆเนี่ยก็น้อยกว่า การสูญเสียย่อม จะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นหากเราต้องการหลอมให้ได้งานที่บอกคุณภาพสูง ลดการสูญเสียของเนื้ออลูมิเนียม แน่นอนเราก็ต้องลดการใช้ตัว return การใช้เศษปนเนี่ยเราต้องใช้น้อยที่สุดหรือไม่ใช้เลยนะครับ เรื่องที่2ที่ต้องพิจารณานะครับ ก็คือเรื่องของชนิดของตัวเศษที่เอาเข้ามารวมกับอลูมิเนียม ingot ด้วย เช่นอะไร เช่น เราเอาพวกตัว หัวน้ำหัวบิสกิต งาน NG พวกนี้จะเป็น มันจะชิ้นงานหนาๆ เวลาเราก็มาหลอมเนี่ยเราก็จะได้ปริมาณน้ำเนี่ยได้เปอร์เซ็นต์สูง แต่ถ้าเราเอา overflow บางๆ โดยเฉพาะ overflow ที่ เปื้อนน้ำมัน overflow ที่ตกไปใต้เครื่องเนี่ยยิ่งเอามาหลอมด้วยเนี่ย ยิ่งไม่ดี แทนจะได้น้ำเนี่ยมันจะกลายเป็น เศษ dross มันจะกลายเป็นขี้ dross มันจะกลายเป็นขี้เถ้านะครับไม่ดีไม่ดี อย่างไรก็ตามเนี่ยค่าถ้าเราเอาเศษต่างๆมาเข้ามาหลอมปนเปื้อนด้วยเนี่ย ค่า recovery เราก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 95%การสูญเสียเนี่ยไม่ควรเกิน 5% นะครับข้อที่ 3 ที่เราต้องพิจารณาก็คือเรื่องของสภาพในเตาหลอม อันนี้หลายท่านอาจจะคิดว่าสภาพในเตาหลอมจะเกี่ยวข้องอะไรกับในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การสูญเสีย อันที่จริงเกี่ยวข้องเป็นอย่างมาก เราลองนึกภาพดูนะ เราแกงเขียวหวานก็แล้วกัน แกงเขียวหวานเนี่ย เราเห็นได้ว่าในรอบๆหม้อเนี่ยมันจะมีเนื้อกะทิติดอยู่ ใช่ไหม เหมือนกันเตาหลอมเนี่ยเวลาเราหลอมไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมี dross มีออกไซด์มีโคลอนดัมสีดำๆติดอยู่ตามขอบเตา ถ้าเราไม่ทำความสะอาดให้ดี มันจะคล้ายๆกับกะทิที่ติดในตัวหม้อ พอเราทำความสะอาดไม่ดีเนี่ย dross โคลอนดัมที่ติดอยู่ขอบเตาเนี่ย เมื่อเราหลอมตัว dross พวกนี้เขาจะไปทำให้ตัวเนื้ออลูมิเนียมให้มันกลายเป็น dross แปลงเนื้ออลูมิเนียมให้กลายเป็น dross นั่นหมายความว่าเราจะสูญเสียเนื้ออลูมิเนียมเพิ่มมากขึ้น ค่า recovery จะตก สรุปว่าการฉีด die casting เนี่ย เราควรจะกำหนดค่าสูญเสียของเนื้ออลูมิเนียมกี่เปอร์เซ็นต์นั้น ขึ้นอยู่กับ 1. สัดส่วนของวัตถุดิบที่เราใส่ลงไป สัดส่วนของอะไร สัดส่วนของ ingot กับสัดส่วนของเศษที่มาหลอมรวมด้วยนะครับ 2. ชนิดของ ตัว return ชนิดของตัวที่เอามาหลอม กับตัว ingot นะครับ ตัวที่ 3 สภาพของเตาหลอมนะครับ ด้วยหลักการเพียงเท่านี้นะครับ ลองไปปรับใช้ลองไปปรับตั้งว่าโรงงานของแต่ละท่านควรจะมีเปอร์เซ็นต์การสูญเสียสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามสามารถฝากกันไว้ได้ภายใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็พบกับผมนกซังคนหล่อขอเล่าอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ